สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปราชญ์ รุรังสีครับ กับ PMG TV โทรทัศน์ดนตรีทาง JSL Channel พบกับเราได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 6 โมงเย็นหลังเคารพธงชาติและ 7 โมงเช้านะครับ Music Tip from Pro นะครับ เป็นผลงานที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ก็คือยังเป็นเรื่องงานสอนด้านแจ๊สของคุณ Golf T-Bone นะครับ ไม่ใช่เรเก้หรือสกานะครับ เห็นชื่อวง T-Bone แล้วอย่าไปนึกว่าเป็นแค่นั้นนะครับ แล้วก็ Music D-Day ครับ มาดูว่าแชมป์ใน Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ 5 เนี่ย คือใครนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ก็คือคุณแชมป์ธนัทเป็นธนยานนท์ที่มาสอนในช่วงของ เล่นเหมือนแผ่นใน PMG TV นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับเป็นเพลงจาก The Eagle นะครับ มาในสไตล์ของ Guitar Finger Style นะครับ โดยอาจารย์บุญชอบถนอมมงคนา นั้นเราไปดูเรื่องราวดนตรีนะครับ ดีๆ ของวันนี้ที่เอามาฝากครับ
ครับสำหรับเรื่อง outside เนี่ยผม เป็นเรื่องที่ บางครั้งเนี่ยมัน จะยากสำหรับผู้ฝึก สไตล์อย่างนี้ ผู้หัดใหม่ในสไตล์อย่างนี้แต่ก่อนอื่นผมอยากจะบอกว่า outside เนี่ยมันเป็นลักษณะมันคือเช่น สมมุติ เพลงอยู่ในคอร์ด C7 เบสตัว C นะครับ ผมจะอัดนี้เข้าไปลองดู one two three four เบสตัว C คอร์ด C7 เช่น คอร์ดโทน ของ C7 C E G B flat นี่คืออยู่ใน C7 เฉพาะคอร์ดโทนแต่คราวนี้ผมจะ เติม outside โน้ตนอกคอร์ด C7 เข้าไป1ตัวลองดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงเอาประเภทแบบ ไม่เอามากก่อนเช่นเติมตัว F sharp sharp 11แต่สำหรับบางคนอาจจะเอามากก็ได้นะครับลองฟังนะมันจะมีตัว F sharp เข้ามาฟัง C7 นะครับ คราวนี้มี F sharp มันจะเริ่มฟัง แหม่งหูแล้วแต่คราวนี้ถ้าเราใช้ <coughs> บ่อยๆแล้วหูเราได้ยินไอ้ตัว outside แบบเคลียร์จริงๆเราสร้างลายสร้างเมโลดี้ได้ basic เลยนะครับสำหรับผมเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำคือ triad สมมุติว่า triad ซ้อน triad เช่น C เมื่อกี้คอร์ด C7 คอร์ดแรกผมจะเล่น C over C นะครับลองฟังดู ต่อมาเป็น C sharp หรือ D flat ต่อมาเป็น D over C ต่อมาเป็น E flat หรือ D sharp เมื่อถึงตรง E flat เนี่ย เดี๋ยวนะครับคอร์ดต่อมาเนี่ยมันน่าจะเป็น E over C คือมันน่าจะเป็น sound นี้ แต่เล่นไม่ได้เพราะเราเล่นอยู่ใน C7 ไอ้ E over C เนี่ยมันติดตัว B B ตรง ดังนั้น sound มันจะกลายเป็นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่ sound ที่เราจะเล่นใน dominant B ตรง สิ่งที่เราต้องการคือ B flat ดังนั้นใช้ได้ถึง E flat แล้วข้าม E ไป F F แล้ว มาที่ F sharp หรือ G flat ต่อมา G over C ใช้ไม่ได้นะครับเพราะตัว G เนี่ยคอร์ด G เนี่ยติดตัว B มันจะกลายเป็น sound นี้ กลายเป็น major ดังนั้น ถึง F sharp หรือ G flat ข้ามครับ ข้ามมาที่ A flat ต่อมา A ต่อมา B flat B ใช้ไม่ได้นะครับว่าติด B กลับมา C ดังนั้น จะสังเกตว่าถ้าเราใช้ triad over base note เนี่ยจะมีอยู่คอร์ดอยู่3คอร์ดที่เราข้ามไปคือคอร์ด E คอร์ด G และคอร์ด B นอกนั้นที่เหลือใช้ได้หมดเวลาจะหัด outside นะครับวิธีง่ายๆเลยลองเอา เดี๋ยวผมจะลอง เล่น D คอร์ด D over C คราวนี้ลองเอาคอร์ด D7 D over C ไป E flat โทษ F ไป E flat ไป D นะครับโทษดีสมมุติเราอยู่ เพเดอร์ เราต้องการสร้าง เพเดอร์ ด้วย เสียงพวกนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ยกตัวอย่างเวลาเราเล่น blues สมมุติว่า blues แล้วเราขึ้น C7 มาก่อนคนเดียวเนี่ยเราสามารถทำ pattern นี้ได้ นี่คือ basic การหัด outside นะครับใช้ triad บน bass note เป็นอะไรที่ผมว่าน่าจะ ยุ่งยากน้อยที่สุด แล้วมันข้อดีของ triad เนี่ยคือมันมีแค่3โน้ตดังนั้นความยุ่งยากของเรื่องฟอร์มเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เนี่ยใช้ได้หมดเลยบนเบส C ต่อมา อีกอย่างหนึ่งที่ จะยุ่งยากมากขึ้นยุ่งยากมากกว่าเดิมเนี่ยผมที่เป็น outside อีกประเภทหนึ่งที่สามารถใช้ได้เนี่ยคือสมมุติบน C7 ใช้ Melodic Minor โดย Melodic Minor ที่สามารถใช้ได้เนี่ย ใช้บน C7 Dominant เนี่ยได้เนี่ยอันแรกเลยนะครับผมจะเอาจากที่ กัดมากที่สุด สมมติคอร์ด C7 อันแรกเคย half step จาก C C sharp melodic minor เสียงมันจะเป็นอย่างนี้ C7 และตามด้วย C sharp melodic minor arpeggio นะครับ minor major นี่จะเป็นอะไรที่ กัดค่อนข้างมาก resonance มาก เพราะว่า C sharp ลองดูนะครับ C sharp minor major ประกอบด้วย C sharp คือ flat 9 ของ C E คือ third ของ C ไม่เป็นไร G sharp คือ sharp 5 มี 2 ตัวเนี้ย ครับ ต่อมา Melodic Minor อันที่ 2 คือ F Melodic Minor ใช้ over bass C นะครับ C7 นะครับ C7 คอร์ดเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ มี sharp 9 อยู่ด้วย โอเค คราวนี้ผมจะลองโซโล่ด้วย F Melodic Minor against C7 Melodic อันต่อมา Minor อันต่อมาที่ใช้ได้คือ G Melodic Minor เห็นชัดๆคือมี F sharp เข้ามาด้วยอันนี้ มี B flat มี 9 ลองฟังเสียงดูนะครับ อันสุดท้ายคือ B flat melodic minor ลองฟังดูนะครับ C melodic minor ที่สามารถใช้บน C7 ได้ แต่คราวนี้ คำแนะนำอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคือ ควรจะเล่น แค่ melodic minor ประเภทเดียวก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปหลายๆอัน เพราะว่า บางครั้งเนี่ยรู้มากๆ ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วไอ้สเกลประเภทนี้ มันยากเพราะมันไปอยู่ในที่ที่มันไม่ควรจะอยู่ มันจะเป็นที่ที่มัน dissonant มาก ดังนั้นเนี่ยถ้าหูเราไม่ได้ยินเนี่ย ไม่มีประโยชน์ที่จะเล่น เพราะว่ามันเหมือน มันจะทำลายทุกอย่างที่คุณเล่นมา อาจจะฟังและไม่น่าฟังเลย คำแนะนำผมคือ ทุกครั้งที่จะเล่นเนี่ยให้ลองอัดตัวคอร์ด C7 ไว้ แล้วก็ลองใช้ Melodic Minor ไปทีละอัน against ไอ้คอร์ดอันเนี้ยแล้วก็ดูว่า อันไหนที่เราฟังในช่วงแรกที่เราฟังรู้สึกแล้วฟังง่ายที่สุดเล่นง่ายที่สุดเริ่มจากนั้นก่อน แล้วถึงก็ค่อยขยับขยายไปใช้ทุกอันนะครับ